อาจารย์อยากให้อาจารย์วิเคราะห์การเลือกตั้งอบจในภาคตะวันออกเนี่ยอาจารย์มองไง
ครับผมว่าการเลือกตั้งอบจ.ในภาคตะวันออกโดยภาพรวมในการสู้กันนะครับระหว่างพรรคประชาชนกับกลุ่มบ้านใหญ่
ครับ
แต่โดยภาพรวมผลการเลือกตั้งนะครับมันทำให้เห็นว่ากลุ่มบ้านใหญ่นะครับมี การปรับตัว ในทางการเมืองอย่างเห็นชัดได้อย่างชัดเจน
ครับ
นะครับเพราะว่าดูจากผลชัยชนะในการเลือกตั้งนะครับก็คือมันทำให้เห็นว่าบ้านใหญ่นะครับสามารถที่จะนะครับแก้วิกฤตทางการเมืองคือก่อนหน้านี้นะครับผมประเมินว่าพรรคประชาชนเนี่ยหลังจากที่เขาชนะการเลือกตั้งสสเป็นจำนวนมากในภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ
มันทำให้พวกบ้านใหญ่นะครับจะทำงานทางการเมืองแบบเดิมไม่ได้
ครับ
บ้านใหญ่หลายๆจังหวัดก็เลยเริ่มที่จะปรับตัวทางการเมืองก็คือพัฒนาการเมืองภาพลักษณ์ทางการเมืองจากเป็นการเมืองบ้านใหญ่มาเป็นการเมืองเชิงนโยบายมากขึ้น สังเกตได้ง่ายๆจากกรณีของชลบุรีก็ดี
ครับ
2นะครับจากกรณีของระยองก็ดี
ครับ
เราจะเห็นนะกลุ่มตระกูลทางการเมืองปรับตัวเองเข้าสู่โหมดการเมืองเชิงนโยบาย ประการต่อมากลุ่มการเมืองเหล่านี้เขาก็ยังมีต้นทุนสำคัญก็คือต้นทุนทางสังคม
ครับ
ในความเป็นบ้านใหญ่ ที่จะสามารถรักษาฐานคะแนนเสียงจากเครือข่ายอำนาจท้องถิ่น นะครับบวกกับนะครับนโยบายนะครับที่เขาปรับตัวเนี่ยมันก็เลยทำให้เขานะครับมีความสามารถรักษาความได้เปรียบได้
ครับ
ในขณะที่พรรคประชาชนเนี่ยเขามีปัญหา นะครับอยู่แม้ว่าเขาจะมีสสแต่ผมว่าปัญหาหลักก็คือเขาไม่สามารถ คัดตัวผู้สมัครที่มีความโดดเด่น ที่มีความน่าเชื่อถือหรือที่นะครับมีต้นทุนทางสังคม เขาอาศัยเพียงแค่ความเป็นพรรคประชาชนแกนนำ นะครับในตัวกำหนดนะครับผู้สมัครในระยะเวลาอันสั้นซึ่งมันไม่สอดคล้องกับวิถีวัฒนธรรมนะครับการเมืองท้องถิ่น
ครับ
ที่ตัวผู้สมัครท้องถิ่นเนี่ยนะครับจะต้องมีความรู้จักมักคุ้นนะครับประชาชนค่อนข้างมากซึ่งเรื่องนี้นะครับพรรคประชาชนนะครับค่อนข้างล้มเหลว
ครับ
ประการต่อมานะครับ สำคัญประการต่อมาก็คือผมคิดว่าเรื่องของการใช้ <laughs> เรียกว่าการเมืองใต้ดินนะฮะกระสุนนะฮะอันนี้เรื่องนี้พรรคประชาชนเขาก็ขาดปัจจัยอันนี้ไปนะครับ
ครับครับ เออ ครับท่านครับแล้วมองไหมว่าในอนาคตเนี่ยของสสเนี่ยก็คือทางพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจเนี่ยของในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยจะมีโอกาสที่จะแจ้งเกิดกันบ้างไหม เพราะว่า
คือของพรรคประชาชนผมคิดว่าเขายังมีโอกาสนะครับเพราะถ้าดูจากคะแนนในพื้นที่เขตเมือง
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ตัวนายกอบจนะแต่ก็ได้นะครับสมาชิกสภาจังหวัดนะครับอยู่หลายเขตด้วยกันแล้วพื้นที่เมืองของเขาคะแนนก็ยังดีอยู่
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วบวกกับเวลาเขตเลือกตั้งสสนั้นมันเขตเล็กกว่านายกอบจครับ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยถ้าเขายังสามารถรักษาคะแนนนะครับส่วนไหนที่นำอยู่ก็รักษาคะแนนต่อส่วนไหนที่นะครับอาจจะแพ้นะครับหรือว่าคะแนนไม่ได้มากก็ยังมีนัยยะสำคัญที่จะเพิ่มเติมคะแนนให้สูงขึ้นมาได้ในสนามการเลือกตั้งสส แต่สนามของภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ค่อยโดดเด่นมากพอ ในภาคตะวันออกคือถ้ากระแสของพรรคเพื่อไทยมีจริงนะครับผมก็ประเมินว่าบรรดาพวกบ้านใหญ่
อืม ครับ
คงจะต้องลงในนามพรรคเพื่อไทยกันนะครับพอสมควร
ครับ
แต่เที่ยวนี้นะครับบ้านใหญ่ทุกจังหวัดไม่มีใครลง
ครับ
สมัครอบจในนามพรรคเพื่อไทยเลย รวมไปถึงพรรคภูมิใจไทยนะครับผมว่าภาพลักษณ์ในทางการเมืองก็ยังไม่โดดเด่นมากพอที่จะนะครับเป็นพรรคในภาคตะวันออกนะครับ
ครับ ครับก็แสดงว่าก็มีโอกาสเปิดให้พรรคประชาชนเนี่ยที่จะแจ้งเรียกว่าได้สสแต่อย่างเต็มไม่เต็มหน่วยอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับนอกจากบรรดาพวกบ้านใหญ่พวกเนี้ยจะมารวมกันนะครับแล้วก็จัด ให้การทำในลักษณะพรรคท้องถิ่นนะครับ
ครับ
อย่างเช่นพรรคพลังบูรพาอะไรเงี้ยครับก็คือไม่ได้เป็นพรรคการเมืองใหญ่แต่เป็นพรรคนะครับพื้นที่เฉพาะในปริมณฑลของภาคตะวันออก
ครับ ครับ
กำหนดทิศทางนโยบายให้มีความเด่นชัดในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการเมืองในภาคตะวันออกครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นผมคิดว่าอาจจะเป็นลักษณะเด่นพิเศษ นะครับก็เป็นการเมืองแบบใหม่ที่ไม่ได้เป็นการเมือง ในภาคของพรรคใหญ่แต่เป็นพรรคภูมิภาคนะครับ
ครับ
โดยอาศัยฐานของตระกูลการเมืองจังหวัดต่างๆมาเป็นพันธมิตรกันนะครับ
ครับท่านครับเรามองไว้ว่าในกรณีของพรรคประชาชนเนี่ยยึดภาคตะวันออกไม่สำเร็จนะแต่ว่าโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดตราดเนี่ยเขาหวังมากเลยว่าเขาจะชนะการเลือกตั้งเนี่ยแต่ไม่ชนะเนี่ยอาจารย์มองยังไง
ครับ เขาประเมินการเมืองท้องถิ่นผิดอ่ะเขามองประเมินง่ายเกินไปว่าเขามีสสหนึ่งคน
ครับ
จังหวัดตราดเป็นจังหวัดเล็ก
ครับ
แล้วกับ อะไรนะเขาก็ตัวผู้สมัครของเขาก็มีชื่อเสียงเรื่องการตัดทุเรียนอ่อน
ครับ
แต่เขาลืมไปว่าในความเป็นจังหวัดเล็กนั้นพื้นที่เมืองมันมีเฉพาะในอำเภอเมือง
ครับ ครับ
กับเกาะช้าง
ครับ
ซึ่งมันไม่มีคะแนนเสียงมากพอนะครับสำหรับกลุ่มผู้นิยมนะครับพรรคประชาชน
ครับ
บวกกับบ้านใหญ่นะฮะดร.วิเชียรทรัพย์เจริญเนี่ยเขาก็ยังมีเครือข่ายรอบนอกที่นะครับมี ความมั่นคงหรือว่ามีนะครับเสถียรภาพทางการเมืองมากกว่าในส่วนนี้ครับ
ครับ แล้วอาจารย์มองไว้ว่าอย่างกรณีของจังหวัดระยองกับจังหวัดชลบุรีเนี่ยมีสสพรรคประชาชนมากเลยแต่ไม่สำเร็จเนี่ย อาจารย์มองไว้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร
ของระยองนะครับที่กับชลบุรีที่ไม่สำเร็จนะ
กับชลบุรีเนี่ย อืม
ประการที่หนึ่งนะของน่าจะเป็นของชลบุรีเนี่ยอย่างที่ผมบอก
ครับ
เมื่อตอนต้นนะครับว่าตัวผู้สมัครนะครับ พรรคเปิดช้าเกินไปไม่เป็นที่รู้จักไม่เป็นที่คุ้นชิน
ครับ ครับ
คณะทำงานนะครับของพรรคประชาชนในจังหวัดเกิดความแตกแยก นะครับไม่เป็นเอกภาพและ สิ่งที่สำคัญประการหนึ่งก็คือการที่นะฮะคณะก้าวหน้าอดีตเคยมีสจของคณะก้าวหน้าในชลบุรี
ครับ
และสุดท้ายก็ลาออกเพื่อเปิดทางให้คนใกล้ชิดคุณธนาธร
ครับ
นะครับลงสมัครสจที่แถบ
ศรีราชา
ศรีราชาแล้วปรากฏว่าซึ่งเรื่องนี้ พรรคตอบคำถามสังคมไม่ได้เพราะว่าพรรคโจมตีทุกคนที่ลาออกก่อนครบวาระแต่พอเวลาพรรคก็ยังไง
ครับ
ให้คนของตัวเองลาออกแล้วตอบนะครับคำถามคนชลบุรีง่ายๆว่า ลาออกได้ไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่ามันขัดกับความรู้สึกความเป็นคนความเป็นเมืองนักเลงอะครับ
ครับอืม
ก็คือความมีสัจจะความจริงใจต่อกันกับประชาชนเรื่องนี้พรรคประชาชนล้มเหลวก็คือตัวเองก็ทำงานยังไงสื่อสารแล้วก็ ยังไง
อืม
สื่อสารทำให้ตัวเองดูดีแต่ก็มีลักษณะเป็นมีความเจ้าเล่ห์ทางการเมืองผมคิดว่าเรื่องนี้คนก็รับไม่ได้
ครับ
บวกกับนะบ้านใหญ่ชลบุรีคุณปลื้มเขาปรับตัวค่อนข้างกว้างขวางถ้าเราดูได้จากนโยบายนะในการพัฒนาเมืองเนี่ยมันมีความโดดเด่นขึ้นมา
ครับ
ภาพลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มีความชัดเจน แล้วก็กลุ่มพลังใหม่เองก็กลายเป็นนะครับคู่ต่อสู้ในสนามอบจ.ด้วยมันก็เลยเป็นการเมืองสามเศร้า
ครับ
นะครับกลุ่มบ้านใหญ่ก็มีความได้เปรียบ
ครับ
ในขณะที่ระยองนะครับ แม้ว่าพรรคประชาชนก็มีสสมีเครือข่ายทุกอย่างนะครับแต่นะครับบ้านใหญ่ปิตุเตชะเขาก็ปรับตัว
ครับ
ทำงานการเมืองเชิงนโยบายเขามีเครือข่ายนะอำเภอรอบนอกแล้วที่สำคัญนะครับเขายังสามารถควบคุมเครือข่ายเหล่านี้นะครับผ่านกลไกอุปถัมภ์ผ่านกลไกความเป็นพรรคพวกเพื่อนพ้องในกลุ่มของกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.ยังทำงานได้ดีครับ
ครับอาจารย์ครับแล้วมีอะไรที่ข้อสังเกตไหมที่ชลบุรี วิทยาเขายืนยันเลยว่าเขาไม่ต้องการพรรคการเมือง ในการเลือกตั้งอบจครั้งนี้
ผม คิดว่านี่คือเขาประเมินแล้วครับว่าถ้าเขาลงในนามพรรคเพื่อไทยกระแสพรรคเพื่อไทยไม่ได้ดีสำหรับชลบุรี
ครับ
เพราะส่วนหนึ่งชลบุรีเนี่ยผมคิดว่าภาพจำหรือว่าความรู้สึกคนเนี่ยยังไม่ค่อยนะครับนิยมพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณ
ครับ
นะลึกๆผมว่าคนชลบุรีก็ยังมีความรู้สึกนะครับในความรู้สึกแบบเดิมฮะว่ายังเป็นเสื้อเหลืองนะฮะ
เออเสื้อเหลือง
แล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้ามาลงในนามพรรคเพื่อไทยกระแสของคุณทักษิณหรือว่าความเป็นเสื้อแดงมันอาจจะขายได้ในจังหวัดอื่นแต่อีสานแต่ภาคเหนือนะครับแต่ขายไม่ได้ในจังหวัดชลบุรีครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันเป็นผลบทเรียนมาจากการเลือกตั้งสสที่ผ่านมาด้วยครับที่กลุ่มบ้านใหญ่เขาเลือกตั้งลงในนามพรรคเพื่อไทยและไม่ประสบความสำเร็จเลย
ครับ อาจารย์ครับมองไว้ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยกลุ่มบ้านใหญ่ในภาคตะวันออกเนี่ยกับบทบาททางการเมืองโดยเฉพาะการเลือกตั้งสสในอนาคตเนี่ยอาจารย์มองยังไง
อนาคตผมว่าบ้านใหญ่ต้องปรับตัวกันทั้งหมดนะครับ
ครับ
คงอยู่สภาพนี้ไม่ได้อะ
ครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าพรรคเพื่อไทยก็ยังขายไม่ได้สำหรับคนในภาคตะวันออก
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นพรรคเหล่าถ้าเขาอยากจะทำงานการเมืองต่อนอกจากปรับบทบาททางการเมือง ปรับภาพลักษณ์ลุกโฉมทางการเมืองมาเป็นการเมืองเชิงนโยบายประการต่อมาเขาก็ต้องรวมกันนะครับเป็นเครือข่ายของนะครับพรรคภูมิภาคครับ
ครับ ก็คือตั้งเป็นพรรคภูมิภาคพรรคหนึ่งแล้วก็
ใช่ครับแล้วก็มีให้สร้าง
<laughs> บ้านใหญ่รวมตัวกัน
อารมณ์นะบ้านใหญ่มารวมกัน
ครับอาจารย์ครับแล้วมองอนาคตของพรรคประชาชนในภาคตะวันออกในการเลือกตั้งสสสมัยหน้าอาจารย์มองไงบ้าง
ผมว่าเหนื่อยฮะพรรคประชาชนเนี่ยนะครับก็คือมันอาศัยเฉพาะกระแสอย่างเดียวครับ
ครับ ครับ
แล้วบวกกับที่ผ่านมาได้สสมาแล้วเรายังไม่เห็นบทบาทนะครับที่
อืม
มากพอในการทำงานเชิงพื้นที่สสลงพื้นที่ก็ไม่ค่อยได้รับการตอบรับในเชิงบวกจากประชาชนเท่าไหร่ครับ
ครับอาจารย์
ได้เพราะกระแสครับ
ครับอาจารย์มองว่าพรรคภูมิใจไทยมีโอกาสแจ้งเกิดในพื้นที่ภาคตะวันออกนะ
ก็ยังครับภาพลักษณ์ยังไม่ได้ครับนอกจากจะมีบ้านใหญ่บ้านใหญ่ก็ไม่กล้าเข้าภูมิใจไทยในภาคตะวันออกเพราะต้นทุนทางภาพลักษณ์ผมคิดว่ายังขายไม่ได้สำหรับ
อืม
คนภาคตะวันออกเนี่ยบอกว่าเพื่อไทยก็ไม่ได้เพราะพิสูจน์แล้วว่าณตลาดสสเพื่อไทยในภาคตะวันออกยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะว่าตัวพรรคภาพลักษณ์พรรคเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์
ครับ ครับแล้วอาจารย์มองว่าการตรวจสอบการบริหารงานการ ตรวจสอบฝ่ายบริหารเนี่ยจะเข้มข้นไหม
ผมไม่คิดว่าคือถามว่าถ้าเข้มข้นก็คงจะเข้มข้นจากนะครับตัวสมาชิกที่มาจากพรรคประชาชนหรือพลังใหม่อะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าอยู่ในสมาชิกในเครือข่ายเดิมของเรารักชลบุรีเนี่ยก็ต้อง ทำได้แค่ขอบเขตตามกฎหมายครับ
ครับแต่บ้านใหญ่กลุ่ม ในกลุ่มของ เสี่ยเป้า
ครับ
สามารถที่จะยึดอำเภอบ้านบึงทั้งอำเภอ
ครับ
อย่างเงี้ยอาจารย์มองยังไง
ครับ ก็แสดงว่าเขาก็มีความ อำนาจของเขาการขยายอำนาจมาเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น
ครับ
จากการที่เขาได้มีโอกาสเป็นสสหลังจากนะครับว่างเว้นจากการเป็นสสมานาน
ครับ
มีลูกชายนะครับได้เป็นนายกเทศมนตรีแล้วก็มีเครือข่ายนะครับสจในพื้นที่เนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเรียกว่า
ครับ
เอกภาพในอำนาจของเขาในพื้นที่บ้านบึงนะครับจะมีความชัดเจนมากขึ้นก็คือเขาเนี่ยอาจจะกลายมาเป็นขั้วอำนาจที่ขั้วหนึ่ง
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าพลังใหม่เนี่ยไม่สามารถรักษาเสถียรภาพในอำนาจได้อย่างยาวนานถ้าเกิดว่านะครับทางเสี่ยเฮงหรือว่าทางนะครับแกนนำหลักๆเนี่ยอาจจะขาดทรัพยากรเนี่ย
อืม ครับ
นะครับทางบ้านใหญ่นะครับในปีของสิงโตทองก็จะเกิดก็จะยังไงอาจมีโอกาสสถาปนาอำนาจขึ้นมาครับ
สิงโตทอง ครับครับขอบคุณท่านมากเลยครับท่าน
ครับ